สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับปิ๊งปิ๊งรภัทร เอกนิธิเศรษฐ์นะคะ และวันนี้นะคะก็อยู่กับรายการปิ๊งปิ๊งชวนเมาส์ค่ะ หลายๆ คนคงจะสงสัยว่ารายการนี้มีดีอะไรนะคะ มีดีแน่นอนค่ะคุณผู้ชม เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสาระความรู้เกี่ยวกับความงามนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบมอเตอร์ไซค์เนี่ยรับรองมีเคล็ดลับดีๆแน่นอน ใครที่ชอบดาราเนี่ยเรามีมาให้ชมแน่นอนค่ะ ใครอยากได้เคล็ดลับสุขภาพความสวยความงาม เคล็ดลับความรักการทำอาหาร การเลี้ยงเด็กการดูแลผิวพรรณมีหมดทุกสิ่งอย่างนะคะ เพราะว่าปิ๊งปิ๊งจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเมาส์กับเหล่าคนดังค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็มี เรื่องราวที่น่าสนใจคุณผู้ชมได้ติดตามชมกันอีกเช่นเคยค่ะ และหนุ่มคนนั้นนะคะ เรียกได้ว่าดังมากๆ แล้วก็ฮอตมากๆในตอนนี้นะคะ หนุ่มออฟชนะพลนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะละครของเขากำลังออนอยู่ก็คือเรื่องสุสานคนเป็นค่ะ เรียกได้ว่าเรตติ้งกระฉูดนะคะเรตติ้งดีมากๆเลยทางช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก จะพาคุณผู้ชมไปตามติดชีวิตออฟชนะพลว่าวันนี้ เขาจะไปทำอะไรคุณผู้ชมได้ชื่นใจกันบ้าง ติดตามชมกันช่วงหน้าได้เลยค่ะ
Uh-huh. Listen, boy. My first love story. My angel and my girls, my sunshine. 너무너무 멋져 눈이 눈이 부셔 숨을 못 쉬겠어 떨리는 걸. 어, 너무 부끄러워 쳐다볼 수 없어 사랑에 빠졌어 수줍은 걸. 어떡어떡하죠. 떨리는 나는요 두근두근거려 밤엔 잠도 못 이루죠. 나는 나는 바본가 봐요. 그대 그대밖에 모르는 바보. 그래요 그대 보는 나 너무 반짝반짝 눈이 부셔. No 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 너무 깜짝깜짝 놀란 나는 oh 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 너무 짜릿짜릿 몸이 떨려 지지지지지 어, 젖은 눈빛 oh yeah 어, 좋은 향기 oh yeah yeah yeah. 어, 너무너무 예뻐 맘이 너무 예뻐 첫 눈 에 반했어 꼭 집은 가. 너무나 뜨거워 만질 수가 없어. 사랑을 다 버려 후끈한 걸. 어쩌면 좋아요. 수줍은 나는요. 몰라 몰라 하며 매일 그대만 그리죠. 친한 친구들은 말하죠. 정말 너는 정말 못 말려 바보. 하지만 그댈 보는 난 너무 반짝반짝 눈이 부셔.
เอ๋นี่ปิ๊งปิ๊งก็ได้ช่อดอกไม้มาเหมือนกันนะคะสองช่อเรียกได้ว่าใหญ่มาก <laughs> ไม่ใช่คนขี้อิจฉาเลยใช่ไหมคะวันนี้หนุ่มออฟเนี่ยได้ช่อดอกไม้ช่อใหญ่นะคะสองบูเก้เลยเราอยากได้บ้างแล้วก็เลยหยิบมาขำๆนะคะ แอบขอวางก่อนแล้วกันนะคะวันนี้นะคะเราก็ได้ตามติดชีวิตคุณออฟชนะพลนะคะเรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงช่องเจ็ดที่ดังมากๆเลยตอนนี้ฮอตมากๆเลยนะคะ ก็คือผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคน friendly น่ารักนิสัยดีนะคะวันนี้ไปเดินแบบแล้วก็ร้องเพลงมินิคอนเสิร์ตนะคะเรียกได้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องจุใจกันอย่างแน่นอนนะคะผู้ชายโรแมนติกแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามชมผลงานของเขานะคะละครเรื่องสุสานคนเป็นนะคะทางช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณนั่นเองและสำหรับสัปดาห์หน้านะคะปิ๊งปิ๊งชวนเมาส์เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปตามติดชีวิตดาราคนไหนหรือว่าจะมาเมาส์เรื่องอะไรจะพาไปคุยกับคนดังคนไหน ว่าดาราคนนี้ถ้าใครอยากจะให้ดาราคนไหนเนี่ยมาออกรายการปิ๊งปิ๊งชวนเมาส์นะคะก็คอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะคะและสำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะสามารถอีเมลมาหาเราได้นะคะตามที่อยู่ข้างล่างเลยนะคะและก็ใครที่ชอบดูรายการนี้ก็อย่าลืม subscribe นะคะและก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยค่ะที่อยู่ดูกันจนจบนะคะสัปดาห์หน้าหรือว่าครั้งหน้าเนี่ยเรียกได้ว่าเรามีอะไรมาให้คุณผู้ชมได้เซอร์ไพรส์และก็ดูกันอย่างมีความสุขอย่างแน่นอนสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วสวัสดีค่ะ